เรื่องนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ที่นำรถไปเช็คเข้าศูนย์บริการนะ อยากจะขอแชร์เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เจอแล้วก็จะแนะนำวิธีการ ป้องกัน แล้วก็จะเป็นบทเรียนให้กับตัวเราเองด้วย เราก็มองว่า ถ้าเราจะนำรถเข้าศูนย์บริการอ่ะ อาจจะใช้แอปพลิเคชันอะไรก็ได้ อาจจะเป็น time stamp หรืออะไรเงี้ยนะ ที่มันระบุ วันที่เดือนปีเวลา อาจเป็นคลิปเลยก็ได้ เวลาเราสตาร์ทรถ แล้วก็ถ่ายรูปหรือทำเป็นคลิปเก็บ รอบๆคันทั้งหมดเลยว่า รถที่เราก่อนจะนำเข้าศูนย์ไม่ได้มีรอยมีตำหนิหรืออะไรอย่างใด แล้วในส่วนของ ภายในรถอย่างเช่นพวก หน้าจอแท็บเล็ตอย่างเงี้ยนะ ที่เป็นแบบหน้าจอสั่งงานใช้งานปกติไหม ไมล์รถ ของรถที่นำไปเข้าศูนย์มันก็จะเป็นรถไฟฟ้านะรถ EV เราก็จะดูว่าแบบ มีไฟอะไรขึ้นผิดปกติหรือเปล่า ถ้ามีไฟสีเหลือง หรือไฟสีแดงอันนี้คือรถเรามีอาการผิดปกติแล้ว ถูกไหม เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่า คือเราอ่ะ ก็มองว่ารถที่ใช้งานรถไฟฟ้า คือเราก็ไม่แน่ใจว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกเล็ก ระหว่างรถน้ำมันกับรถ EV อ่ะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะ ถ้ารถน้ำมันเปลี่ยนแบตเตอรี่ปุ๊บ ก็คือใช้งานอะไรได้ปกติ แต่รถไฟฟ้าในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์มันจะค่อนข้างยุ่งยากเหมือนรถน้ำมันไฮบริด ไม่แน่ใจในเรื่องของการเปลี่ยนแบตเตอรี่ปุ๊บอาจจะต้องมีการจูนกล่อง OBD หรือเปล่า หรือ ต้องแบบ setting การตั้งค่าอะไรอะไรพวกนี้ เพราะว่ารถไฟฟ้ามันก็ค่อนข้างใหม่สำหรับในประเทศไทยนะ แล้วเราอ่ะ ก็โทรถามในเรื่องของสินค้าอย่างเช่น ที่ปัดน้ำฝนยางปัดน้ำฝน ซึ่งรถไฟฟ้าเราโทรไปเช็คแบบตามศูนย์ค่ายดังๆอ่ะเขาก็บอกว่าเราก็ต้องโทรไปเช็คที่ ศูนย์รถ EV ใช่ไหม เราก็โทรไปเช็คเขาก็บอกว่าไม่มีของเข้านั่นนี่ เราก็เลยตัดสินใจสั่งมาจากในเน็ต สั่งมาหลายแบบมาก แต่ถือว่ามันก็อาจจะราคาถูกกว่ายางปัดน้ำฝนที่เป็นของจากรุ่นรถของมันเลยอ่ะ เพราะต่ายก็มองว่ามันอาจจะแบบ ราคาเกือบพันหรืออะไรเงี้ย เพราะอย่างแต่ก่อนนะที่ไปเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนอย่าง ของแบรนด์ พี่โตอย่างเงี้ย พี่นิดนำหน้าอย่างเงี้ย ราคายิ่งลดราคาเป็นล้านอะราคามันก็จะบวกมูลค่าเพิ่มในเรื่องของยางปัดน้ำฝนมันก็จะค่อนข้างแพง ถ้าเรามองว่าเราเน้นประหยัดเราไปซื้อของโนเนมอันเนี้ยได้ แต่ถ้าเราแบบเฮ้ยฉันอยากใช้ของแท้ ไม่อยากให้มันแบบ ใช้แป๊บๆเดี๋ยวก็เสื่อม อย่าแบบปี2ปีแล้วค่อยเปลี่ยนอะไรเงี้ย เราก็จะไปแบบ นั่นแหละราคามันก็จะสูงตาม แล้วเราก็สั่งมาจากในเน็ตแล้วเราอ่ะไม่ได้มีประสบการณ์เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนเอง เปลี่ยนไม่เป็น ช่วงตอนแรกก็โทรไปเช็ค เขาก็จะมีศูนย์บริการโซนแถวๆแบบ โซนใกล้ๆบ้านต่ายละกัน ก็ไม่ได้ขับรถไกลมากนะ โทรเช็คนั่นนี่ คือของอะเรามีอยู่แล้ว เราสั่งมาจากเน็ต แต่เราโทรไปเช็ค เอ้ย ค่าแรงเปลี่ยนปัดน้ำฝน แม่งคิดค่าแรง700กว่าบาท บ้าเปล่า นี่ฉันซื้อที่ปัดน้ำฝนได้ 5-6 ชิ้นเลยนะ โอ้โห คิดราคาแพงเกิน แล้วเราก็เลยโทรไปเช็คที่ศูนย์บริการว่าเราสั่งสินค้ายางปัดน้ำฝนมา ทางคุณคิดค่าแรงเท่าไหร่ เขาก็บอกว่าประมาณอะแบบ100กว่าบาทอะไรอย่างงี้ แล้วต่ายก็แพลนว่า คือรถอะ มันก็ถึงเวลาที่อาจจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกเล็กแล้วหรือเปล่า จะเช็คในเรื่องของ คุณภาพแบตเราก็มองว่ามันก็ยังโอเคอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเหมือนรถน้ำมันหรือเปล่าไง ถ้ารถน้ำมันอะ2 ปี วิ่ง10,000 โล หรือ 20,000 โลอย่างเงี้ย มันก็ควรที่จะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกเล็กแล้วใช่ไหม มันต้องแยกก่อนนะ แบตลูกเล็กกับลูกใหญ่มันค่อนข้างแตกต่างกัน แบตเตอรี่ลูกเล็กในทุกๆคันที่เป็นรถน้ำมันหรือ รถไฟฟ้าหรือรถไฮบริดเนี่ย มันจะมีไว้เวลาเราแบบ ขึ้นรถมากด พุชสตาร์ทรถยนต์ใช่ไหม หรือเสียบกุญแจ ตรงนั้นนะมันก็จะเป็นช่วยแบตเตอรี่ในการแบบว่าสตาร์ทรถอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนี้มันก็จำเป็นแล้วมันก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าแบตเตอรี่มันหมดแบบนั้นปุ๊บ เราก็จะรถดับกลางทาง หรือถ้าเราเอาไปโชคดีหน่อย เอารถไปจอดตามสถานที่ต่างๆ อย่างห้าง หรือว่าอยู่ที่บ้าน หรือว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่ ยังโทรเรียกให้เขามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ไง แต่อันนี้คือ เราต้องซื้อคุณภาพชีวิตเรานะ ถ้าเกิดแบบเอ้าขับรถบน ทางด่วนหรือทางไหนไกลๆอย่างเงี้ยอยู่ดีรถดับอ่ะ มันก็แย่ใช่ไหม ซึ่งการเช็คระยะรถมันก็เป็นตามรอบๆนะ แต่ต่ายมองว่าอันเนี้ยเราก็วิ่งมา 23,000 กว่ากิโลแล้ว มันก็น่าจะถึงรอบเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแบตลูกเล็ก ซึ่งส่วนใหญ่ก็ ซึ่งมองว่าการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกเล็กมันก็สำคัญ พอเข้าเรื่องเลย ก็นัดที่ศูนย์บริการเนี้ย คือนัดล่วงหน้านานมากนะเว้ย นัดเป็นเดือน คือคิวจะค่อนข้างแน่น แล้วขอใบ้นิดนึง บริษัทแม่ก็ บงกระเจ๊งอะนะ เราก็ไปผวนกันเอาเองแล้วกันนะ มันก็จะเรื่องของการเคลมอะไรอะไรต่างๆ ค่อนข้างที่จะเงียบกริบ ไม่มีสถานการณ์จะบอกว่าคุณจะได้เคลมอะไรเมื่อไหร่ อะไรจะมาเมื่อไหร่ ไม่มีอะไรด้วยซ้ำบางชิ้น ซึ่ง ก็อาจจะปิดตัวไปเหมือนกับแบรนด์ค่ายอื่นๆที่เข้ามาในประเทศไทย มันก็เป็นเรื่องปกตินะ ช่วงเช้าเราก็เอารถเข้าไปเช็คประมาณ8โมงถึง8โมงครึ่งรถไม่มีปัญหาอะไรเลยขับปกติเร่งอะไรปกติเหยียบ100กว่าปกติคือไม่มีอะไรเลยปกติมากแล้วการจอดรถเราจอดทิ้งไว้ที่บ้านถ้าเราจอดเกิน7วัน10วันอย่างเงี้ยถ้าหนูมันจะแทะสายไฟอ่ะมันแทะแม่งทั้งคันแล้ว มันไม่รอแทะแบบเฉพาะจุดหรอก แล้วเขาอาจจะมองว่าแบบเอ้ยเราเป็นผู้หญิงขับรถเอารถไปเช็คศูนย์บริการผู้หญิงอ่ะมันคงจะไม่มีความรู้อะไรหรอก ขอโทษค่ะกูพัฒนาตัวเองมากพอมันก็ต้องแบบเอ๊ะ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 มั่งแหละจะไม่ให้เขากินตังเราไม่ได้หรอกอะไรอย่างนี้ เราก็ plan แบบ ก็แจ้งเขาว่า เรามีของ พวกยางปัดน้ำฝนมีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะแบตเตอรี่อะเราจะสั่งมาจากในเน็ตก็ได้นะลูกละ 3,000 ถึง 4,000 บาทแล้วก็เขาอาจจะคิดค่าแรงคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าในการเปลี่ยนแบตครั้งนี้เขาคิดค่าแรงให้เราจ่ายประมาณ500บาทแต่ที่อื่นนะไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเป็นตาม อู่นอกร้านเปลี่ยนแบตเตอรี่ทั่วไปอ่ะเขาจะรับเปลี่ยนรถ EV หรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่ เราก็ไม่รู้ว่าบางร้านอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์เปลี่ยนรถ EV อะไรอย่างเงี้ยคือคุณต้องคิดนะอิเล็กทรอนิกส์ของรถไฟฟ้ามันค่อนข้างเยอะ การเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปอ่ะคุณแบบจูนกล่องไม่เป็นหรือว่าจูนในส่วนของ OBD ลองไป search ใน AI ดูแล้วกันมันแปลว่าอะไร มันก็ต้องแบบ นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเสร็จเปลี่ยนอะไรเสร็จสรรพเราจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ปะเราก็เอารถออกจากศูนย์บริการเราก็ขับรถไปเรื่อยๆแล้วมันก็ขึ้นเดี๋ยวเอารูปขึ้นโชว์ในคลิปให้ดูนะ มันก็ขึ้นแบบเนี้ย2อัน แล้วก็เอ๊ะทำไมรถมันเร่งได้ไม่เกิน60มันเหมือนแบบตามรอบของมันอ่ะมันเหยียบคันเร่งเร็วมากกว่านี้ไม่ได้แล้วไม่เกิน60วิ่งแบบ40 50คือรถวิ่งช้ามาก แล้วไฟอ่ะก็ขึ้นเตือนตลอดแล้วเราขับไปคือครึ่งทางแล้วอ่ะก่อนที่จะแบบจะถึงบ้านแล้วตอนนั้นอ่ะข้าวเช้าก็ไม่ได้กิน แล้วเราก็เลยโทรไปหาที่ศูนย์บริการบอกว่าเอ้ยมันขึ้นไฟอย่างนี้อย่างนี้นะ เราก็เลยต้องตีรถกลับมาเอารถมาให้ช่างเช็ค พอก็นั่งในศูนย์ที่มันเป็นแบบ ที่นั่งบริการลูกค้าอะไรเงี้ยนั่งเสร็จปุ๊บเขาก็เรียกเราไปคุยกับช่าง เราก็คุยหน้างานว่า เขาก็บอกว่าเนี่ย หนูอาจจะแท้สายไฟหรือเปล่ามีอันนั้นนี่นู่นเราก็มาบอกเราว่าให้เปลี่ยนของเหลวในหม้อน้ำแล้วเราก็เลยงงว่า รถ มีฝาปิด เวลาเราเปิดฝากระโปรงรถอ่ะมันมีฝาพลาสติกสีดำปิดเครื่องยนต์ทั้งคันเลยแล้วมันต้องขันน็อตเยอะมากแล้วเราจะไปขันเพื่อถ้าที่ศูนย์เขาปิดมาอย่างนั้นมันเป็นมาตั้งแต่โรงงานจนถึงทุกวันนี้ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแต่ก็แล้วแต่คนบางคนก็บอกว่าเปิดฝาไว้ก็ดีระบายอากาศบางคนบอกไม่ต้องเปิดก็ได้แต่เราใช้มาเกือบ3 ปีแล้วเราไม่เคยเปิดฝาเลยเว้ยการเปิดฝากระโปรงรถจะเห็นอยู่รูเดียวก็คือรูใส่ น้ำปัดน้ำฝนแค่นั้นรูเดียว แล้วเราก็งงว่าไอ้หม้อน้ำที่แม่งบอกเนี่ย น้ำมันจะเข้าไปเปลี่ยนได้ยังไง เราไม่เคยเปิดฝาเลยแล้วรถเราก็เถียงกับช่างใช่ไหมเราบอกว่ารถเนี่ย วิ่งมาที่ศูนย์คุณน่ะมันปกติทุกอย่างเลย ถ้าเกิดเราเอารถออกจากบ้านถ้าโดนหนูแทะอะไรนั่นนี่ไฟเตือนรถมันต้องขึ้นแล้วดิว่าเฮ้ยรถมีปัญหาว่ะนั่นนี่ขับไม่ได้อะไรเงี้ยนี่ไม่ขึ้นเลยเลยวิ่งไปปกติทุกอย่าง เราก็เริ่มเอ๊ะละ แล้วเขาก็พูดประมาณเราก็ถามเขาว่าในเรื่องของค่าเปลี่ยนของเหลวในปั๊มอะไรเนี่ยปั๊มหม้อน้ำหรือปั๊มอะไรสักอย่างอะ เราไม่ใช่ช่างยนต์เราก็ไม่ได้รู้ลึกอะไร ขนาดเท่าช่างใช่ไหม เขาบอกประมาณ1,000 กว่าบาทเราก็มองว่าเฮ้ยวันนี้เราเปลี่ยนแบตเราจ่ายไปเยอะแล้วเราไม่มีเงินมาจ่ายตรงนี้หรอกเราก็บอกเขาอย่างนี้เลย เราก็พูดเถียงเขาไปเลยเว้ย แล้วเขาก็บอกว่า วันนี้รถอ่ะ อาจจะต้องจอดทิ้งไว้ที่ศูนย์นะแล้วคือตอนแรกเราแพลนว่าเปลี่ยนแบตเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำธุระต่อกลายเป็นว่าเราต้อง เรียกแท็กซี่ นั่งกลับบ้านแบบไม่ได้ไปธุระที่ไหนต่อเลยเสียเวลาชีวิตเรามากเลยนะเว้ย แล้วแบบค่ารถ จากโซนเนี้ยกลับมาบ้านอ่ะคือมันก็ค่อนข้างราคาสูงเพราะเราแบบรถเมล์สายไหนมันจะผ่านวะรอแม่ง3ชาตินั่ง5-6ต่อยังไม่ถึงบ้านเลย3 ชั่วโมงอ่ะเราก็คิดว่าอย่างนั้นใช่ไหมเราก็เน้นแบบความสบายความสะดวกรวดเร็วแล้วก็เลือกทางนี้ แล้วในใบอ่ะเขาก็จะมีเขียนว่า เช็คนั่นนี่นู่นช่างก็บอกว่าเดี๋ยวต้องไล่สายไฟนะไม่รู้ว่าหนูแทะหรือเปล่าตอนนั้นต่อมเราก็แบบเอ๊ะหลายอย่างเรายืนเถียงช่างเยอะเลยนะ คือเถียงอันดับแรกคือ1ฝาไม่เคยเปิดเลย น้ำในหม้อน้ำมันจะเปลี่ยนสีได้ยังไงถ้าช่างมันไม่เป็นคนทำอ่ะ2เรามาบอกว่าหนูแท้นั่นนี่นู่น ขับรถ จอดวันหนึ่งอีกวันหนึ่งก็ออกไปธุระข้างนอกแล้วคือไม่ได้จอดทิ้งไว้7 วันถ้าจอดเลย7 วันอ่ะหนูมันแท้ไฟทั้งคันอ่ะอันเนี้ยปกติ7 วัน15 วัน10 วันเพราะเป็นเรื่องปกติของที่บ้านของเราที่อาจจะเจอประสบเหตุรถแทะสายไฟทั้งคัน ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมแต่จอดวันหนึ่งอย่างเงี้ยหนูมันจะไปแทะแม่งหมดคันเลยคือรถมาจอดร้อนๆอ่ะ กว่ามันจะอุ่นกว่าจะอะไรแล้วเราไม่ได้เปิดฝา ตรงห้องเครื่องยนต์ตรงนั้นด้วยมันก็ยิ่งอบเข้าไปใหญ่ใช่ปะเราก็มองว่าหนูมันไม่น่าจะมีโอกาสเข้าไปแทะอะไรขนาดนั้นเพราะเราใช้รถบ่อยจริงๆใช้ทุกวัน พยายามแบบ มีธุระตลอดอะต้องออกตลอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ เราก็เลยแบบทิ้งรถไว้ สมมติว่าเมื่อวานเราไปโชว์รูมตั้งแต่8 โมงใช่ป่ะศูนย์บริการอะพูดผิดเราไปศูนย์บริการตั้งแต่8 โมงแล้วพอเสร็จ จอดรถทิ้งไว้1 คืนพอรุ่งเช้า พนักงานเขาก็จะโทรมาแจ้งเราว่ารถเสร็จแล้วนะคะนั่นนี่ แต่ เราเอาข้อมูลทุกอย่างเราไปถาม AI มันก็ได้คำตอบที่ค่อนข้างที่จะกูรูมากนะ ช่วยอะไรได้เยอะอยู่พอสมควรแล้วเราก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เราก็เลยคุยกับทางพนักงานที่เขาโทรมาแจ้งเราว่าให้ไปรับรถได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็บอกว่า ทางคุณน่ะ ได้เช็คในเรื่องของจูนกล่องหรือเปล่า OBD อะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าศัพท์เต็มมันเรียกว่าอะไรนะ เราแบบเราก็ค่อนข้างที่จะงงว่าก่อนหน้านี้รถก็ใช้งานปกติแต่พอเอาแบตไปเปลี่ยนที่ศูนย์บริการคุณน่ะรถมีปัญหาตอนแรกก็นั่งคิดในใจว่าเฮ้ยช่างเขาชำนาญหรือเปล่าวะปกติเราไป เอารถอะไปเข้าศูนย์รถน้ำมัน ก็หลายที่อยู่อะ ที่เอาไปเช็คระยะ ก็ไม่เคยเห็นมีปัญหาอะไรเลย มาเจอที่นี่ก็เลยแบบตอบงงแล้วก็เหมือนแบบ บริษัทแม่ก็โจกระเบงแล้วใช่ไหม แล้วนี่คือหิวเงินเหรอหรือยังไง มาแบบว่ายัดอะไรในสิ่งที่ลูกค้าไม่ได้ต้องการแล้วรถก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแล้วคุณทำให้มันเป็นอะ แล้วพอมาตอนเช้าเราก็ถามในเรื่องของค่าใช้จ่ายเขาก็บอกว่าก็เก็บอยู่ประมาณ160 บาทเขาบอกว่า อาจจะเป็นช่วงแจ็คพอต ที่ รถมันมีปัญหาพอดีอะไรอย่างนี้ แต่ก็เราก็งงว่า ก่อนหน้านี้รถปกติมาก พอไปเปลี่ยนแบตปุ๊บขึ้นไฟโชว์เตือนอย่างเงี้ย2แบบ มันก็ไม่ปกติแล้วป่ะ แต่เขาก็แจ้งว่ามันอาจจะเป็นแบบ ในตรง ปลั๊กที่เสียบเข้าหม้อน้ำอะไรเนี่ย สายมันอาจจะตรงขั้วมันอาจจะหลวม เขาก็เลยแบบไปปรับสายนั่นนี่นู่น ให้ใหม่แล้วก็เหมือนกับเปลี่ยนของเหลวในหม้อน้ำให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็มานั่งคิดในใจแบบ2อย่างเนี้ยเราไม่ได้เป็นคนให้ทำไม่ได้เป็นคนทำให้มันแบบมีปัญหาแต่ทางคุณอะทำให้มันมีปัญหาหรือเปล่า เลยเป็นบทเรียนว่า รอบหน้า ถ้าจะเอารถไปเช็คที่ศูนย์ไหนก็แล้วแต่จะถ่ายคลิปถ่ายอะไรทุกอย่างเอาให้แน่นเลย ถ้ามันมีปัญหาจะได้ฟ้องทนายได้ถูก เรื่องทั้งหมดมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละประสบการณ์ที่เราเจอมา มันทำให้เราโมโหว่าแบบ เฮ้ย เราเป็นลูกค้า ยังไงเราก็ต้องเอารถไปเช็คระยะของคุณยาวๆอยู่แล้ว เพราะตามอู่นอกปกติเราไม่รู้เรื่อง rate ราคาเลย แต่เรามองว่าขนาดแค่ค่าแรง เปลี่ยนยางปัดน้ำฝนยังคิด700เลย แล้วถ้ารถไปเช็คระยะไม่จ่ายไปแม่ง2-3 หมื่นเลยเหรอ เออ คิดแค่นั้นอะ แล้วเกิดทาง ของเขาอะที่มันเป็นแบบ ศูนย์บริการของรถยี่ห้อเนี้ย มันมีอยู่แล้ว เราก็ต้องใช้บริการตรงนี้ก่อนถูกไหม เพราะรถมันอาจจะยังไม่ได้หมดประกันอะไรหลาย ๆ อย่าง เราก็มองว่าเอารถไปเช็คระยะที่ศูนย์ยังไงคุณก็มีลูกค้ามาใช้บริการในการเช็คระยะรถอยู่แล้วอะแต่ถ้าคุณมาทำแบบเนี้ย มันก็จะทำให้ลูกค้าหมดความเชื่อถือ ก่อนหน้านี้มันก็หมดความเชื่อถือกันไปเยอะแล้วไหมสำหรับแบรนด์เนี้ย แล้วเรามาพูดแบบนี้เราจะโดนปะวะ เฮ้ยแต่เราไม่ได้พูดชื่อนี่ ให้ไปเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกันเอาเอง เรื่องทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ก็มีน้ำน้ำเนื้อเนื้อผสมกัน เป็นเรื่องเล่าว่าแบบ เอ้ย ต้องทำอย่างนี้1 2 3 4นะ ป้องกัน save ตัวเองไว้ก่อน ไม่เสียหายเลยเลย